คุณยายมาจากขอนแก่นนะครับ เป็นแม่ยายของหลานนะครับ แม่ยายของหลานชายคนโตเป็นพี่ของครูจุที่นั่ง <laughs> ยิ้มอยู่นะครับ พี่ชายคนโตของครูจุนะครับ ท่านก็มาจาก ขอนแก่น ท่านบินมาจากขอนแก่นเลยนะครับ กับ เอ่อกับหลานสะใภ้ นี่นะครับ ใน ในสระนี่ลุยกันน่าสนุกมากผมอยากลงไปนะครับ แต่ว่า กลัวว่าพี่ชายจะห้ามนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะได้ไปดู ปลาที่งมปลาเอาขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับ เมื่อกี้นี้ มีทั้งปลาช่อนปลาดุกปลาตะเพียนนะครับ ตอนแรกตอนที่ยังไม่ลงเนี่ยจับได้หลาน หลานชายจับได้ตัวเท่าใหญ่ใหญ่กว่าแขนผมกิโลกว่าเลยนะครับ ตัวใหญ่มาก ต้องขอโทษมวลมิตรนะครับ ตอนที่ถ่ายทอดสด เราถ่ายทอดได้แค่สองชั่วโมงนะครับ แล้วมันก็ตัดเลยนะครับ ตอนนี้เราเราทำคลิปนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปทำคลิปต่อนะครับ จะได้ดูกันต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวรอฟังคลิปตอนเราดูคลิปตอนสายๆนะครับ ผมตัดต่อเสร็จนะครับ หลานนะครับญาติตรงนั้นนะครับ เรารวมญาติกันนะครับ วันนี้ครับ มาจากใกล้จากไกลมาหมดนะครับ กำลังตามมาอีกก็มี ไอ้ที่เสื้อแดงกางเกงใส่ถุงเท้ากางเกงลายใส่ถุงเท้าลงนะครับ อันนี้เป็นในช่างเก่าของ ห้างเส้งหลีไถ่นะครับ ในช่าง ไอของไอ้ช่างเส้งหลีไถ่เก่าแล้วมา ประกอบกิจการเปิดร้านตัวเองนานแล้วนะครับ ตอนนี้โชว์ฝีมือ จับปลาแข่งกับพ่อใหญ่สถิตมากันนะครับ <laughs> นี่คือหลานเขยนะครับ ใส่ชุดหมานนะครับ หมานภาษาอีสานนี่แปลว่าโชคนะครับ <laughs> ชุดมีโชคนะชุดหมานหาปลา <laughs> ปลาช่อนนี่ตัวใหญ่มากนะครับ ที่หลานจับได้โยนขึ้นมาตอนที่แรกนะครับ สงสัย พี่สะใภ้จะเอา ไปทำย่างไปรอ นี่ครับ คนที่จับปลาช่อนใหญ่ได้นะครับ หลานชายนะครับ ยังอยู่ใช่ไหม
เป็นกับข้าวแล้ว
เป็นกับข้าวแล้ว นี่ครับ คนจับได้นะครับ หลานชาย นี่ครับ
กำลังจะนึ่ง
ใหญ่มากนะครับ ตัวบึกบึกเลยนะครับ ใหญ่กว่าแขนนะครับ หลานชายโชว์ฝีมือจับก่อนเพื่อนเลยครับ เขาไม่ต้องลุยโคลนนะครับ ที่แรกเขาจะจับอยู่เขาเลื้อ เขาลื้อผักตบชวานี่ครับ ที่กองอยู่นะครับ หรือผักตบชวาขึ้นมาแล้วก็ปลาช่อนมาอยู่ในนั้นนะครับ เขาก็เลยจับซะ โยนขึ้นมาตัวเบิ่มเลยครับ นี่ครับตอนที่เขาลื้อ ตอนที่ลื้อผักตบชวานี่แหละครับ หลานชายจับได้ใต้ผักตบโยนขึ้นมานะครับ ตอนนี้กำลังจับกันสนุกเลยนะครับ <laughs> แผนกลุ้นก็อยู่ข้างบนนะครับ แผนกช่วยลุ้นนะครับ อันนี้เครื่องเราเนี่ย ท่อใหญ่เนี่ยมันสูบไม่นานจริงๆนะครับสูบแค่สองชั่วโมงกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะผมนับเวลาดูนี่ครับ นี่ครับจากเครื่องรถไถตัดหญ้าเนี่ย มาดัดแปลงทำเป็นเครื่องสูบน้ำเนี่ย สองชั่วโมงกว่าครับสระใหญ่สระลึกด้วยนะครับ เนี่ยครับ เครื่องสูบครับ ท่อมันใหญ่ครับมันก็เลย มันก็เลยหมดเร็วนะครับดูนะครับ ภาษาอีสานเนี่ยชาวเกษตรเขาเรียกท่อพญานาคนะครับ มันใหญ่ นี่ครับลากจูง ใช้เครื่องยนต์ การเกษตรนี่ลากจูงนะครับ ปั่นไดนะครับไอ้ปั่น ปั๊มน้ำขึ้นมานะครับไม่ใช่ปั่นได นะครับน่าสนุกนะครับข้างล่างจับปลาน่าสนุกมากนะครับ ชัดแจ่มเลยครับมันยืนอยู่ถ่ายอยู่มุมนี้ชัดดีมาก อันนี้ญาติญาติ นั่นหลานก็กำลัง ทำ เตรียมอาหารนะครับ อันนี้คือนางเอกน้อยนางเอกนะประจำช่องนะครับ ชื่อหนูแบมนะครับ หลานสาวคนสวยนะครับลูกใน เอ่อ ลูกในตุ่มนะครับ
ยาผมมองด้วยกระเป๋า
แม่บ้านของหลานสะหลานชายนะครับกำลังทำเตรียมปลานะครับ ฝ่ายผู้หญิงกำลังเตรียมทำนะครับ
โอ้ พี่น้องก็ปุ่นเลยน้องก็แซ่บ
ดูทีมงานแม่บ้านนะครับ
อัตสิ อัตสิปุ่นโอ้ย
พี่น้องลูกหลานฝ่ายหญิงเตรียม
อืม <laughs>
อาหารไว้ให้ผู้ที่ตามมาทีหลังนะครับ
เออ
ทั้งคุณยายก็มาช่วยด้วย นี่ครับปลา
ตามมาทีหลังนะยังไม่มาถึงเลย
เออเดี๋ยวก็มาจะถึงแล้วดูปลางามมากนะครับ อันนี้โชว์เฉพาะปลา ตะเพียนก่อนนะครับแต่ปลามีหลายอย่างนะครับปลาดุกก็มีปลาช่อนก็มีนะครับ แต่ก็อยู่ในถัง พวกเซียนเรากำลังจับอยู่นะครับ
ไปทายเอาเสี้ยนนะ
ถ่ายอยู่ <laughs> ถ่ายเซียนอยู่
ถังปลานี่ไปใส่เอียด
ทายเอาเสี้ยนหน่อย
<laughs>
ถังปลาเข็งไปใส่นี่
พอมีเห็นปลาเข็งเด้อ
ปลาข้างล่างก็กำลังจับกันต่ออยู่นะครับยังไม่หมดนะครับ
ไว้ไฟยังไง
น่าสนุกมากครับข้างล่างเนี่ย ใจผมอยากจะลงไปลุยทุกทุกปีเนี่ยผมลงนะครับผมลงไปคุยเอลงไปลุยโคลนเนี่ยโอ้สนุกมากเลย แต่ปีนี้ไม่ได้ลงนะครับ นี่ครับสองเซียนนะครับ สองเซียนกำลัง <laughs> ลุยกันใหญ่เลยนะครับ สนุก ไปกับการจับปลาอยากจะลงครับทุกปีผมต้องลงนะครับไม่ลงไม่ได้ทุกปีผมต้องลงเลย แต่นี้ถ้าลงก็ไม่มีใครถ่ายกล้องให้นะครับเพราะน้องสาวยังมาไม่ถึงกำลัง ป่านนี้คงใกล้แล้วแหละครับ ตอนแรกคุยกันไว้ว่าจะให้น้องสาวถ่ายให้ผมจะลง ไปลุยจับปลาทีนี้ น้องสาว มาช้านะครับรอไม่ได้ ก็เลยถ่ายเองก็เลยไม่ได้ลงเล่นน้ำนะครับวันนี้ครับ เสียดายมากทุกปีผมลงไม่ไม่เคยพลาดนะครับ ทุกปีไม่เคยพลาด ปีนี้เสียดายมากครับ คือที่มาช้าเขาทำน้ำจิ้ม ทำน้ำจิ้มทำยำ มาพร้อมนะครับจากอุดรนะครับเขาก็เลยมาช้า ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปให้นะครับ เราก็ต้องจัดการเอง
ใส่คือใส่รองเท้าบูทอยู่
สนุกนะครับไอ้ใครใครที่เคยงมปลาจะจะรู้ว่ามันสนุกนะครับผม ผมถึงอยากจะลงเลยแต่มันไม่ได้ นี่ก็ก็ไม่ทันแล้วแหละเพราะน้องสาวยังมาไม่ถึงเลย ถ้ารอก็ไม่ได้อ้าวปลาช่อนตัวใหญ่มาแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับ อยู่ในหญ้าในอะไรนี่เยอะนะครับทุกปีนี่ ตอนนี้เรายังไม่เห็นหมดนะครับ กว่าจะเก็บหมดทุกทุกปีเนี่ยโอ้ยมันมันซ่อนเก่งมาก ใต้หญ้าในตมเลย ทุกปีสนุกครับ พอเราได้ลงลุยเองแล้วมันสนุก ปีนี้ไม่ได้ลงลุยก็ ก็ก็ต้องจำเป็นต้อง เป็นผู้ชมก่อนนะครับปีนี้ ปีนี้พลาดไม่ได้ลง ขอเป็นผู้ชมก่อน อ่าเจออีกแล้วครับ โอ้ ตัวตัวเครื่องตัวเบิ่มเลยนะครับไอช่อนเห็นไหมครับพอลือยานิดเดียวแล้วขึ้นมาครับวิ่งนี่เอาโห ชุดหมานตักได้ใส่วิ่งได้แล้ว ชุดนี้ไม่พลาดอยู่แล้วครับ ใส่หากินทีไรนี่หมานครับหมานดูโชว์แล้วครับตัวใหญ่มากครับ พ่อใหญ่แหลมนะครับ พ่อใหญ่แหลมหากินหมานกับชุดนี้แหละครับเอาวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาจากหญ้านะครับนั่นนะครับเอาโดนตะครุบ ปึ๊บเอาละเอาเอารถ อยู่แถวนั้นเลยครับ ไม่พลาดนะครับ มาอีกแล้ว
มันจะข้อหักตาย
ปลาดุกก็มีนะครับนั่นนะครับนั่นนั่นปลาดุกนะครับนั่นน่ะ ดูดิดูดิก็มานะครับ เดี๋ยวเหลือเราจะเดินไปเดินมาสลับฉากให้นิดๆดูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับเราเดินไปเดินมาเป็นระยะนะครับ อ๋อนะครับ น้องทักเอาปลาขึ้นมาเทใส่ ตะข้องน่ากลัวมากนะครับ <laughs> ตะข้องรุ่นจัมโบ้นะครับ
จะคือว่าเอาใส่ของล่างโลดเดี๋ยวนี้เนาะ
เอา ลองลองลองเทให้ดูหน่อย
เดี๋ยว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 
เออ
มีของอะมีติ
เอาจวกยวกยวกนี่ของเลย
เออ ใช่ใช่ใช่
เอาแค่เดี๋ยวเอาแค่
เจ้าเทลงของ
เออ